ไอ้ทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคือหาคำตอบมันอะ คนกำลังเกลียดทุกข์นี่สิ คนที่พบความทุกข์นั้นจึงเป็นของเลิศไง เพราะเราได้เห็นโจทย์ เรามีโจทย์แล้ว โอกาสดีของเรามาถึงแล้วที่เราจะได้แก้โจทย์นั้น เพื่อที่จะไปเห็นว่า เอ้ย ไอ้ทุกข์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงคือหาคำตอบมันอะ คนกำลังเกลียดทุกข์นี่สิ ปฏิเสธทุกข์นี่สิ หนีทุกข์นี่สิก็เท่ากับหนีของดีนั่นน่ะ หนีของดี พระพุทธองค์ตรัสว่าบุคคลใดเห็นทุกข์ บุคคลนั้นมีดวงตาเห็นธรรม ทุกข์มันคือสมบัติ คือของดี ไปนั่งหลับตาอยู่อย่างเดียวไม่มีทางเข้าใจหรอก ไม่มีทางเข้าใจธรรมะได้ การบรรลุธรรมไม่ใช่การนั่งหลับตา แต่เป็นการรู้แจ้งในสภาวะต่างหาก การนั่งหลับตา การเดินจงกรม การเฝ้าดูลม นั่นเป็นการฝึกสติเท่านั้น เพื่ออาศัยกำลังของสติมาเฝ้าดูสิ่งเหล่านี้ ต้องรู้อิริยาบถหน้าที่ของการปฏิบัติก่อนนะ มันถึงจะเข้าใจ มันถึงจะปฏิบัติถูก จะไปนั่งให้มันบรรลุธรรมนี่ฝันไปเถอะ การเฝ้าดูลมหายใจ การนั่งสมาธิ การเดินจงกรม เป็นการเจริญสติ เมื่อเจริญสติมีกำลังมากพอ เรียกว่าสติเนี่ยจะเฝ้าดูรายละเอียดของจิต กาย เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ เห็นขันธ์ห้า ถ้าสติมีกำลังแล้ว ฟังให้ดีนะ ถ้าสติที่อบรมฝึกไว้ดีแล้ว มีกำลังแล้ว จะเป็นสติปัฏฐานสี่ ไม่มีสติไม่มีทางเห็นความจริงได้หรอก